ครับวันนี้จะมากินข้าวเหนียวบักม่วงสูตรอีสานบ้านหนองฮีครับเหนียวครับบักม่วงอกล่องน้องครับปกติใส่บักม่วงน้อยครับแต่ว่าปีนี้บักม่วงน้อยบ่เป็นจักต้นครับ สวัสดีครับวันนี้ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับแล้วก็ช่วงนี้กระแส ข้าวเหนียวบักม่วง แรงๆจากมิลลี่เนาะศิลปินมิลลี่เพิ่น ไปแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็ป้อน ข้าวเหนียวบักม่วง สู่ศิลปินต่างชาติกิน ก็เลยเป็นกำลังนิยมกัน ครับวันนี้จะมากินข้าวเหนียวบักม่วงสูตรอีสานบ้านหนองฮีครับ มาเบิ่งกันครับ นี่ครับบักม่วงอยู่นี่ก็คือบักม่วง อกล่องน้องครับ อกล่อง มาเบิ่งครับอันนี้ก็ข้าวเหนียว ครับโอ้เต็มกองเลยมาเบิ่งกันว่า สิกินกันแบบไหนก่อนอื่นครับ เนียนก่อนครับ เนียนหรือนวดให้มัน อันนี้ครับนี่ ปกติสิใส่บักม่วงน้อยครับแต่ว่าปีนี้ บักม่วงน้อยบ่เป็นจักต้นครับก็เลยเด็กบักม่วงอกล่องตามที่มีนะครับ พอเนียนออมแล้วครับ มีดมาปาดครับ อาจจะบ่สวยงามครับ มีดปาดแล้ว เอาในออกครับ เนี่ย ข้าวเหนียวใส่ครับบาด เนี่ย เหนียวใส่แล้วก็ขยำขยำจังน้อยครับ นี่ครับ นี่ก็ลองซิมบ้างครับ นี่นะครับ ข้าวเหนียวมะม่วง สูตรนี้ครับไม่ต้องใส่กะทิ สำหรับคนที่มักสุขภาพกินแล้วบ่อ้วน คันผู้ใดว่าอันนี้ นวดมันหน่อยนะครับไอ้เบาหวาน กินตรงนี้ ตามกัน บ่อ้วนครับเมนูนี่บ่อ้วน อีกชื่อหนึ่งของ ข้าวเหนียวมะม่วงสูตรอีสานบ้านหนองฮีก็คือเอิ้นว่าบ่ายโบกครับ ทางอื่น ทางอำเภออื่นหรือบ้านอื่นเอิ้นจั่งใดก็คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อครับ ว่าสิเอิ้นคือกันบ่ สำหรับคลิปนี้ ไปก่อนครับแซ่บ